ค่ะ พบกับครูนิชภารักษัตริย์เช่นเดิมนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่ สิบ ดาราศาสตร์และอวกาศค่ะ สำหรับหัวข้อที่เราจะศึกษากันในวันนี้นะคะ เราจะศึกษาเกี่ยวกับปฏิสัมพันธ์ระหว่างโลก ดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ค่ะ ในเรื่องข้างขึ้นและข้างแรมค่ะ มาตรฐานการเรียนรู้นะคะ มาตรฐานว สามจุดหนึ่ง ตัวชี้วัดนะคะ ว สามจุดหนึ่ง ม สามทับสาม จุดประสงค์การเรียนรู้ของเรานะคะ จุดประสงค์การเรียนรู้ข้อที่หนึ่งคือ บอกความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะปรากฏของดวงจันทร์กับตำแหน่งของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลกได้ สอง นะคะ อธิบายการเกิดข้างขึ้นข้างแรมได้ สาม ปฏิบัติกิจกรรม ความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะปรากฏของดวงจันทร์กับตำแหน่งของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลกได้ค่ะ สี่ นะคะ สร้างแบบจำลองที่อธิบายการเกิดข้างขึ้นข้างแรมได้และ ห้า นะคะ เป็นผู้มีความตั้งใจและซื่อสัตย์ค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาวันนี้นะคะ ให้นักเรียนลองสังเกตลักษณะปรากฏของดวงจันทร์นะคะ ที่แตกต่างกันดังภาพ นักเรียนทราบหรือไม่คะว่าทำไมคนบนโลกจึงเห็นดวงจันทร์แตกต่างกันไปในแต่ละคืน ค่ะ สำหรับการที่คนบนโลกนะคะ เห็นลักษณะของดวงจันทร์แตกต่างกันไปในแต่ละคืนเนี่ยเนื่องมาจากว่าจริงๆแล้วดวงจันทร์ไม่ได้มีแสงสว่างในตัวเองนะคะ แสงสว่างที่เราเห็นจากดวงจันทร์นะคะ เป็นแสงจากดวงอาทิตย์ที่ไปตกกระทบที่ดวงจันทร์นะคะ แล้วสะท้อนมาสู่โลกนั่นเองค่ะทำให้คนบนโลกนะคะ สังเกตเห็นดวงจันทร์ในลักษณะที่แตกต่างกันออกไปนะคะ เนื่องจากว่าดวงจันทร์นะคะ มีตำแหน่งในการโคจรของเขาเนี่ยแตกต่างกันนั่นเองค่ะ มาดูกันต่อไปนะคะว่าดวงจันทร์ของเราเนี่ยมีรูปร่างเปลี่ยนไปในแต่ละคืนอย่างไรกันบ้าง ถ้าเราสังเกตดีๆนะคะ จะมีช่วงบางเวลาที่ดวงจันทร์ค่อยๆมีส่วนที่สว่างมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ จนสว่างที่สุด แล้วก็จะค่อยๆมีส่วนที่มืดมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนแทบจะมองไม่เห็นดวงจันทร์เลย แล้วสำหรับปรากฏการณ์นี้เนี่ยนักเรียนคิดว่าการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกนะคะ ส่งผลต่อลักษณะการปรากฏของดวงจันทร์อย่างไร วันนี้เราจะมาหาคำตอบจากกิจกรรมกันค่ะ ค่ะ เรามาดูกิจกรรมของเรากันนะคะ กิจกรรมความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะปรากฏของดวงจันทร์กับตำแหน่งของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลกค่ะ มาดูกันที่วัสดุอุปกรณ์นะคะ มีดังนี้ค่ะ หนึ่ง หลอดไฟฟ้าพร้อมแท่นยึด หนึ่ง ชุด สอง โฟมทรงกลมสีขาวขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สิบ เซนติเมตร หนึ่ง ลูก สาม ไม้ตะเกียบ หนึ่ง อันค่ะ สำหรับวิธีทำนะคะ มาดูกันเลยนะคะสำหรับขั้นตอนที่หนึ่งนะคะ ให้นักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะ แต่ละกลุ่มร่วมกันทำกิจกรรม เพื่อศึกษาความสัมพันธ์ระหว่างตำแหน่งของดวงจันทร์จำลองนะคะ ผู้สังเกตแล้วก็หลอดไฟฟ้านะคะ กับลักษณะปรากฏของดวงจันทร์จำลองดังนี้ค่ะ ข้อที่ หนึ่งจุดหนึ่ง นะคะ เตรียมดวงจันทร์จำลองนะคะ พร้อมแกนสำหรับใช้ในการถือ โดยใช้โฟมทรงกลมสีขาวนะคะ แทนดวงจันทร์นำมาเสียบด้วยไม้ตะเกียบดังภาพด้านขวามือค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ ให้เราจัดหลอดไฟฟ้าให้อยู่ในระดับสายตานะคะ โดยผู้สังเกตเนี่ยยืนห่างจากหลอดไฟฟ้านะคะ เป็นระยะ สอง เมตร และถือดวงจันทร์จำลองนะคะ โดยให้ตำแหน่งของดวงจันทร์เนี่ยอยู่ในทิศทางเดียวกันกับดวงอาทิตย์นะคะ แล้วก็อยู่ในแนวเดียวกันกับระดับสายตานะคะ หลังจากนั้นเปิดหลอดไฟให้สว่างนะคะ เพื่อให้แสงจากหลอดไฟเนี่ยแทนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ ดังภาพต่อไปนะ แล้วก็สังเกตลักษณะปรากฏนะคะ สัดส่วนพื้นที่นะคะ พื้นที่สว่างแล้วก็พื้นที่มืดที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์จำลองค่ะ นี่คือภาพตัวอย่างนะคะ การจำลองนะคะ ตำแหน่งของดวงจันทร์แล้วก็ดวงอาทิตย์นะคะ ต่อมานะคะ มาดูที่ขั้นตอนต่อมาเลยก็คือทำซ้ำนะคะกับขั้นตอนเมื่อสักครู่นี้นะคะ ในข้อ หนึ่งจุดสอง แต่จะเปลี่ยนตำแหน่งของดวงจันทร์จำลองนะคะ จากตำแหน่งที่อยู่ตรงกอไก่นะคะ เป็นตำแหน่งต่างๆ รอบผู้สังเกตอีก เจ็ด ตำแหน่งนะคะ ได้แต่ตำแหน่งขอไข่ คอควาย งองู จอจาน ชอชิง ชอช้าง และชอกระเชยตามลำดับดังแผนภาพค่ะ แผนภาพที่โชว์อยู่ในด้านขวามือเลยนะคะ เราก็จะหมุนเวียนไปในแต่ละตำแหน่งดังนี้ หลังจากนั้นนะคะ ให้ทำการบันทึกผลแล้วนำเสนอหน้าชั้นเรียนค่ะ ก่อนที่จะเข้าสู่กิจกรรมนะคะ เรามาถามคำถามนะคะ ตอบคำถามก่อนทำกิจกรรมกันสักเล็กน้อยนะคะ ว่าปัญหาของการทำกิจกรรมนี้คืออะไร สำหรับปัญหาที่เราต้องการศึกษาในวันนี้นะคะ ก็คือเอ่อการโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเนี่ยส่งผลต่อลักษณะปรากฏของดวงจันทร์อย่างไรค่ะ ต่อมานะคะ นักเรียนคิดว่าลักษณะปรากฏสัดส่วนพื้นที่สว่างและพื้นที่มืดนะคะ ที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์จำลองของเราจะมีลักษณะแตกต่างกันหรือไม่นะคะ เมื่อเปลี่ยนตำแหน่งของดวงจันทร์จำลองไป และคิดว่าเป็นเพราะเหตุใดคะ มาดูตัวอย่างคำตอบกันนะคะ ก็คือแตกต่างกันนะคะ เนื่องจากทิศทางของแสงไฟฉายที่ตกกระทบดวงจันทร์จำลองเนี่ยจะสะท้อนมายังตาผู้สังเกตแตกต่างกัน ซึ่งจะจริงหรือไม่อย่างไร ให้เราลงมือหาคำตอบจากกิจกรรมได้เลยค่ะ ค่ะเป็นอย่างไรกันบ้างคะกับการทำกิจกรรมของเราได้ผลยังไงกันบ้างเดี๋ยวเรามาร่วมกันแลกเปลี่ยนและอภิปรายข้อมูลนะคะผ่านบันทึกผลการกิจกรรมกันเลยค่ะ มาดูตัวอย่างคำตอบนะคะภาพนี้นะคะจะเป็นภาพแสดงลักษณะปรากฏเนาะสัดส่วนของพื้นที่สว่างนะคะและพื้นที่มืดที่เกิดขึ้นบนดวงจันทร์จำลองของเรานะคะที่ผู้สังเกตนะคะมองเห็นดวงจันทร์จำลองนะคะณตำแหน่งกอไก่นะคะขอไข่คอควายงองูนะคะจอจานชอชิงชอช้างและชอกระเชยตามลำดับนะคะที่เราเซตอุปกรณ์นะคะจัดอุปกรณ์ไว้เนาะก็จะได้ลักษณะนะคะส่วนมืดส่วนสว่างที่ปรากฏดังภาพนี้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะเรามาร่วมกันวิเคราะห์ข้อมูลนะคะหลังทำกิจกรรมผ่านการตอบคำถามหลังกิจกรรมกันเลยนะคะ มาดูที่คำถามหลังกิจกรรมของเราค่ะคำถามแรกนะคะถามว่าดวงจันทร์จำลองในแต่ละตำแหน่งเนี่ยมีลักษณะปรากฏและสัดส่วนของพื้นที่สว่างนะคะแล้วก็พื้นที่มืดแตกต่างกันหรือไม่อย่างไรค่ะมาดูคำตอบกันเลยนะคะสำหรับดวงจันทร์จำลองนะคะในแต่ละตำแหน่งนะคะมีลักษณะปรากฏรูปร่างและสัดส่วนของพื้นที่สว่างและพื้นที่มืดแตกต่างกันดังนี้ค่ะโดยที่ตำแหน่งกอไก่นะคะดวงจันทร์จะมีลักษณะมืดทั้งดวงนะคะแล้วก็มีสัดส่วนของพื้นที่มืดมากที่สุดเลยตำแหน่งจอจานนะคะดวงจันทร์จะมีลักษณะสว่างเต็มดวงนะคะเป็นรูปวงกลมและมีสัดส่วนของพื้นที่สว่างมากที่สุดค่ะที่ตำแหน่งคอควายนะคะแล้วก็ตำแหน่งชอช้างเนี่ยดวงจันทร์จะมีลักษณะเป็นรูปครึ่งวงกลมนะคะโดยมีสัดส่วนของพื้นที่สว่างเท่ากับพื้นที่มืดแต่ทิศทางการวันตัวของพื้นที่สว่างเนี่ยจะอยู่ในทิศตรงข้ามกันค่ะ มาดูกันที่ตำแหน่งต่อมานะคะณตำแหน่งขอไข่และตำแหน่งชอกระเชยนะคะดวงจันทร์จะมีลักษณะเป็นเสี้ยวนะคะโดยมีสัดส่วนของพื้นที่สว่างน้อยกว่าพื้นที่มืดคล้ายกันนะคะแต่ว่าทิศทางการวันตัวของพื้นที่ส่วนสว่างของดวงจันทร์เนี่ยจะอยู่ในตำแหน่งแล้วก็ทิศทางตรงข้ามกันค่ะแล้วก็ต่อมานะคะตำแหน่งงองูแล้วก็ตำแหน่งชอชิงนะคะดวงจันทร์จะมีลักษณะเป็นเสี้ยวค่ะโดยมีสัดส่วนของพื้นที่สว่างนะคะมากกว่าพื้นที่มืดคล้ายกันเนาะแต่ว่าทิศทางการวางตัวของพื้นที่ส่วนสว่างของดวงจันทร์ทั้งสองตำแหน่งเนี่ยจะอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกันค่ะ ข้อต่อมานะคะสัดส่วนของพื้นที่สว่างแล้วก็พื้นที่มืดที่ปรากฏต่อผู้สังเกตเนี่ยมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรนะคะเมื่อตำแหน่งของดวงจันทร์จำลองของเราเนาะเปลี่ยนจากตำแหน่งกอไก่นะคะไปยังตำแหน่งขอไข่คอควายงองูและจอจานตามลำดับค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงก็คือสัดส่วนของพื้นที่สว่างนะคะจะมีค่าเพิ่มขึ้นแต่ว่าสัดส่วนของพื้นที่มืดจะมีค่าลดลงค่ะ ข้อต่อมานะคะ สัดส่วนของพื้นที่สว่างนะคะ แล้วก็พื้นที่มืดที่ปรากฏต่อผู้สังเกตนะคะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไร เมื่อตำแหน่งของดวงจันทร์นะคะ เปลี่ยนจากตำแหน่งจอจานไปยังตำแหน่งชอชิง ชอช้าง ชอกระเชอ และกอไก่ตามลำดับค่ะ สำหรับการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะคะ ก็คือสัดส่วนของพื้นที่สว่างนะคะ จะมีค่าลดลง แต่สัดส่วนของพื้นที่มืดนะคะ จะมีค่าเพิ่มขึ้นค่ะ เรามาสรุปผลการทำกิจกรรมนะคะ โดยตอบคำถามสำคัญของเรากันเลย คำถามสำคัญของเราก็คือ การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกเนี่ย ส่งผลต่อลักษณะปรากฏของดวงจันทร์อย่างไรบ้าง มาสรุปผลกันเลยนะคะ การโคจรของดวงจันทร์รอบโลกนะคะ ส่งผลให้ผู้สังเกตบนโลกมองเห็นดวงจันทร์นะคะ มีสัดส่วนของพื้นที่สว่างและพื้นที่มืดนะคะ หรือลักษณะปรากฏเปลี่ยนแปลงไปค่ะ ซึ่งจะขึ้นอยู่กับตำแหน่งนะคะของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลกค่ะ ค่ะ ต่อมานะคะ เรามาดูเกี่ยวกับลักษณะปรากฏของดวงจันทร์นะคะ ที่ตำแหน่งต่างๆนะคะเอ่อของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลกกันค่ะ ภาพนี้นะคะจะเป็นภาพตัวอย่างจำลองลักษณะปรากฏของดวงจันทร์นะคะ โดยปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์นะคะ มีสัดส่วนของพื้นที่มืดและพื้นที่สว่างเปลี่ยนแปลงไปเนี่ยนะคะ เราอาจจะเรียกได้ว่าเอ่อเป็นดวงจันทร์มีดิถีหรือว่าเฟสนะคะที่แตกต่างกันค่ะ ซึ่งจะขึ้นกับเอ่อตำแหน่งในการโคจรของดวงจันทร์นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะนักเรียนทราบหรือไม่ว่าเราเรียกปรากฏการณ์ที่ดวงจันทร์มีสัดส่วนของพื้นที่สว่างและพื้นที่มืดเปลี่ยนแปลงไปในแต่ละคืนว่าปรากฏการณ์ใด คำตอบนะคะก็คือปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ นี่นะคะเป็นภาพตัวอย่างนะคะ การเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะ ซึ่งจะพบว่ามีสัดส่วนนะคะของด้านมืดและด้านสว่างที่เปลี่ยนแปลงไปนั่นเองค่ะ แล้วสำหรับการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนั้นนะคะ เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นมาได้อย่างไร ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เกิดขึ้นจากการที่ดวงจันทร์นะคะ โคจรเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ไปรอบโลก แล้วทำให้เกิดภาพสะท้อนนะคะ จากแสงดวงอาทิตย์เนี่ยเกิดเป็นเสี้ยวมากน้อยตามตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่นั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ เราจะเรียกปรากฏการณ์นะคะ ที่เห็นด้านสว่างของดวงจันทร์ค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละคืนว่าปรากฏการณ์ใด ปรากฏการณ์นี้นะคะ เราจะเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์ข้างขึ้นนั่นเองค่ะ มาขยายความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ ให้นักเรียนสังเกตที่บริเวณตำแหน่งแรกนะคะ ที่เอ่อเราจะมีกรอบสีฟ้านะคะ วงกลมไว้อยู่นะคะ ณ ตำแหน่งนี้ก็คือตำแหน่งกอไก่ที่เราทำการทดลองกันไปนั่นเอง หากดวงจันทร์อยู่ในตำแหน่งนี้นะคะ ซึ่งจะอยู่ระหว่างโลกและดวงอาทิตย์เนาะ ผู้สังเกตบนโลกนะคะ จะเห็นเฉพาะผิวของดวงจันทร์ด้านที่ไม่ได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ค่ะ ลักษณะของปรากฏของดวงจันทร์ที่เกิดขึ้นนะคะ จะมีลักษณะมืดทั้งดวง ซึ่งบริเวณนี้เราจะเรียกว่าจันทร์ดับค่ะ มาดูที่ตำแหน่งต่อมานะคะ เมื่อดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะคะ ไปในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ไปอยู่ที่ณตำแหน่งขอไข่นะคะ ผู้สังเกตเนี่ยจะเห็นดวงจันทร์มีพื้นที่สว่างเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ก็ยังไม่ถึงครึ่งหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมด ต่อมานะคะ เมื่อดวงจันทร์โคจรไปยังตำแหน่งคอควาย ผู้สังเกตนะคะจะเห็นนะคะ ดวงจันทร์สว่างครึ่งดวงพอดี ซึ่งณตำแหน่งนี้นะคะ เราจะเรียกว่าดวงจันทร์รูปครึ่งวงกลมครึ่งแรกค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อดวงจันทร์โคจรไปณตำแหน่งงองูนะคะ ผู้สังเกตจะเห็นดวงจันทร์มีพื้นที่สว่างเพิ่มมากขึ้น แล้วก็สว่างเกินกว่าครึ่งหนึ่งนะคะ แต่จะยังไม่เต็มดวง ถัดมานะคะ เมื่อดวงจันทร์โคจรไปจนถึงตำแหน่งจอจาน ผู้สังเกตบนโลกนะคะ จะเห็นเฉพาะผิวดวงจันทร์ด้านที่ได้รับแสงสว่างจากดวงอาทิตย์ค่ะ ลักษณะปรากฏของดวงจันทร์นะคะคือจึงมีลักษณะเต็มดวงนะคะ ในวันนี้เราจะเรียกว่าเป็นจันทร์เพ็ญค่ะ มาลองสังเกตทั้งหมดนะคะสำหรับการเกิดข้างขึ้นนะคะ จะสังเกตได้ว่าการเปลี่ยนตำแหน่งของดวงจันทร์นะคะ จากตำแหน่งกอไก่ไปยังตำแหน่งจอจานเนี่ยผู้สังเกตบนโลกนะคะ จะเห็นดวงจันทร์ซึ่งมีการเปลี่ยนแปลงลักษณะปรากฏนะคะ จากที่มืดทั้งดวงแล้วค่อยๆเพิ่มส่วนที่สว่างมากขึ้นนะคะ จนกระทั่งดวงจันทร์มีลักษณะปรากฏแบบเต็มดวงค่ะ มาดูกันต่อนะคะสำหรับวันขึ้น เจ็ดถึงแปด ค่ำนะคะ ดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าจะมีลักษณะอย่างไรนักเรียนจะทราบไหมเอ่ย มาดูคำตอบกันนะคะสำหรับวันขึ้น เจ็ดถึงแปด ค่ำนะคะ ภาพปรากฏดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้านะคะ จะพบว่าจะมีส่วนที่มืดและส่วนที่สว่างนะคะ ในสัดส่วนที่เท่ากันนะคะ หรือว่าจะบอกได้ว่าเป็นบริเวณที่มีส่วนที่สว่างเป็นครึ่งหนึ่งก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับคำถามต่อมานะคะ ข้างขึ้นเริ่มตั้งแต่วันอะไรบ้างค่ะ สำหรับข้างขึ้นนะคะ ก็จะเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำนะคะ คือวันที่ส่วนสว่างของดวงจันทร์เนี่ยน้อยที่สุดเนาะไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ที่ดวงจันทร์จะมีส่วนสว่างที่มากที่สุด หรือสว่างเต็มดวงนั่นเองค่ะ มาลองดูนะคะ ลักษณะปรากฏของดวงจันทร์นะคะ ในวันข้างขึ้นแต่ละวันนะคะ เราจะพบว่าดวงจันทร์นะคะ จะเริ่มจากที่มืดทั้งดวงนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มลำดับนะคะ ความสว่างไปเรื่อยๆจนถึงที่วันขึ้นประมาณ เจ็ดถึงแปด ค่ำนะคะ ดวงจันทร์จะมีส่วนที่สว่างอยู่ครึ่งดวงนะคะ หลังจากนั้นก็จะสว่างเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆจนกระทั่งสว่างเต็มดวงในวันขึ้น สิบห้า ค่ำนั่นเองค่ะ ค่ะจบกันไปแล้วนะคะสำหรับปรากฏการณ์ข้างขึ้น มาดูที่ปรากฏการณ์ต่อมากันเลยนะคะ สำหรับปรากฏการณ์ที่เราจะเห็นด้านมืดของดวงจันทร์ค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละคืน เราจะเรียกปรากฏการณ์นี้ว่าอะไรนะคะ ถูกต้องค่ะ ปรากฏการณ์ข้างแรมนั่นเองค่ะ มาดูภาพเพื่อขยายความเข้าใจเพิ่มเติมนะคะ หลังจากที่เราผ่านวันขึ้น สิบห้า ค่ำไปแล้วนะคะ ดวงจันทร์จะเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ จากตำแหน่งจอจานไปยังตำแหน่งชอชิงเนาะ ผู้สังเกตนะคะ จะเห็นดวงจันทร์มีพื้นที่สว่างลดลงค่ะ แต่จะยังสว่างมากกว่าครึ่งหนึ่งของพื้นที่ทั้งหมดอยู่ ถัดมานะคะ เมื่อดวงจันทร์โคจรไปยังตำแหน่งชอช้าง ผู้สังเกตนะคะ จะเห็นดวงจันทร์นะคะ สว่างครึ่งดวงพอดี เรียกว่าดวงจันทร์รูปครึ่งวงกลมหลังค่ะ ถัดมานะคะ เมื่อดวงจันทร์โคจรไปยังตำแหน่งชอกระเชอ ผู้สังเกตนะคะ จะเห็นดวงจันทร์มีพื้นที่สว่างลดลงนะคะ จนสว่างน้อยกว่าครึ่งดวง หลังจากนั้นนะคะ เมื่อโคจรนะคะ ไปจนถึงตำแหน่งกอไก่ ผู้สังเกตนะคะ จะเห็นดวงจันทร์กลับมามีลักษณะมืดทั้งดวงอีกครั้งค่ะ มาลองสังเกตนะคะ สรุปภาพรวมนะคะ จะสังเกตได้ว่าการเปลี่ยนตำแหน่งของดวงจันทร์จากตำแหน่งจอจานไปยังตำแหน่งกอไก่ ผู้สังเกตบนโลกนะคะ จะเห็นดวงจันทร์มีการเปลี่ยนแปลงนะคะ จากลักษณะปรากฏที่สว่างเต็มดวง แล้วค่อยๆลดสัดส่วนพื้นที่สว่างน้อยลง จนกระทั่งเห็นดวงจันทร์นะคะ มีลักษณะปรากฏแบบมืดทั้งดวง ซึ่งจะกำหนดให้ช่วงเวลาที่มีการเปลี่ยนแปลงดังกล่าวนี้ ว่าเป็นช่วงข้างแรมตามปฏิทินจันทรคติค่ะ นักเรียนคิดว่าวันแรม เจ็ดถึงแปด ค่ำนะคะ ภาพของดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้าจะมีลักษณะเป็นอย่างไร มาดูภาพนะคะของดวงจันทร์ที่ปรากฏบนท้องฟ้ากันเลยจะพบว่าดวงจันทร์ของเรานะคะ มีลักษณะที่สว่างครึ่งดวงและมืดครึ่งดวงค่ะ สำหรับวันข้างแรมของเรานะคะ เริ่มตั้งแต่วันอะไรกันบ้าง ในวันข้างแรมนะคะ ก็จะมีการนับเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำนะคะ จะเป็นวันที่มีส่วนมืดน้อยที่สุดนะคะ ไปจนถึงวันแรมสิบห้าค่ำค่ะ ซึ่งเป็นวันที่มีส่วนที่มืดมากที่สุดนั่นเองค่ะสำหรับลักษณะปรากฏของดวงจันทร์ในวันข้างแรมแต่ละวันนะคะ ก็หลังจากที่เป็นวันจันทร์เพ็ญหรือขึ้นสิบห้าค่ำนะคะ ก็จะเข้าสู่แรมหนึ่งค่ำก็จะเริ่มมีส่วนที่มืดนะคะ ปรากฏขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งช่วงแรม เจ็ดถึงแปด ค่ำเนี่ย ส่วนที่มืดและส่วนสว่างนะคะ ก็จะเท่ากันพอดีนะคะ หลังจากนั้นนะคะ ส่วนที่มืดก็จะเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ จนถึงแรมสิบสี่ค่ำและสุดท้ายนะคะ เมื่อดวงจันทร์ของเรานะคะ ปรากฏส่วนที่มืดทั้งดวง ก็จะเรียกว่าวันจันทร์ดับค่ะ จากการเฝ้าสังเกตการเปลี่ยนแปลงลักษณะปรากฏของดวงจันทร์อย่างละเอียดของมนุษย์ตั้งแต่อดีตนะคะ พบว่าช่วงเวลาจากจันทร์เพ็ญหนึ่งถึงจันทร์เพ็ญถัดไปนะคะ จะมีระยะเวลาห่างกันประมาณ ยี่สิบเก้าจุดห้า วัน ซึ่งแบ่งเดือนตามปฏิทินจันทรคติของไทยนะคะ แบ่งออกได้เป็นสองแบบก็คือแบบที่หนึ่งนะคะ เราเรียกว่าเดือนขาดหรือเดือนคี่นะคะ ซึ่งกำหนดให้เอ่อหนึ่งเดือนมี ยี่สิบเก้า วัน และแบบที่สองนะคะ เรียกว่าเดือนเต็มหรือเดือนคู่ กำหนดให้หนึ่งเดือนมี สามสิบ วันค่ะ ซึ่งเมื่อเฉลี่ยแล้วนะคะ จะพบว่าหนึ่งเดือนจึงมี ยี่สิบเก้าจุดห้า วันค่ะ สำหรับความรู้เพิ่มเติมนะคะ เกี่ยวกับข้างขึ้นข้างแรมนะคะครูมีสื่อมานำเสนอนะคะ เป็นนวัตกรรมสื่อเสริมความรู้ความเข้าใจนะคะ นักเรียนสามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อศึกษาความรู้เพิ่มเติมได้เลยค่ะ
นักเรียนครับ ดวงจันทร์ใช้เวลาในการหมุนรอบตัวเองเท่ากับเวลาในการโคจรรอบโลก ส่วนของดวงจันทร์ที่หันเข้าหาโลกจึงเป็นด้านเดิมตลอดเวลา ดวงจันทร์ไม่มีแสงสว่างในตัวเอง แสงจันทร์คือแสงของดวงอาทิตย์ที่ส่องมายังดวงจันทร์และสะท้อนจากดวงจันทร์มายังโลก ในขณะที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลก คนบนโลกจะมองเห็นแสงจันทร์ที่สะท้อนมาแตกต่างกันในแต่ละคืน บางคืนมองเห็นดวงจันทร์เต็มดวง บางคืนมองเห็นดวงจันทร์เป็นเสี้ยว หรือไม่เห็นเลย ปรากฏการณ์เช่นนี้เรียกว่าข้างขึ้น ข้างแรมนะครับ ปรากฏการณ์ที่เราเห็นด้านสว่างของดวงจันทร์ค่อยๆเพิ่มขึ้นในแต่ละคืน เรียกว่าข้างขึ้น หรือเริ่มตั้งแต่วันขึ้นหนึ่งค่ำสว่างน้อยที่สุด ไปจนถึงวันขึ้นสิบห้าค่ำคือวันที่สว่างมากที่สุดนะครับ และเราจะเห็นด้านสว่างของดวงจันทร์ค่อยๆลดลงในแต่ละคืน เรียกว่าข้างแรม หรือเริ่มตั้งแต่วันแรมหนึ่งค่ำมืดน้อยที่สุดนะครับ ไปจนถึงวันแรมสิบห้าค่ำคือมืดมากที่สุดนั่นเองนะครับ
ค่ะหลังจากได้รับความรู้กันมาแล้วนะคะ นักเรียนแต่ละกลุ่มนะคะมาร่วมกันนะคะ อย่างรวมพลังวางแผนออกแบบและสร้างแบบจำลองการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะ เชื่อมโยงกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนะคะ มาประยุกต์โดยใช้วัสดุเหลือใช้ในท้องถิ่นจัดทำเป็นชิ้นงานกันค่ะ โดยเกณฑ์ในการประเมินของเรามีดังนี้นะคะครูจะประเมินในหัวข้อแรกก็คือ การวางแผนในการออกแบบค่ะ หัวข้อที่สองก็คือการเลือกใช้วัสดุในท้องถิ่นของเราเนาะแล้วก็หัวข้อที่สามนะคะ จะดูว่าเราได้ประดิษฐ์ตามแผนที่วางไว้ไหม และหัวข้อที่สี่นะคะ เกี่ยวกับการนำเสนอแบบจำลองของเรา และข้อสุดท้ายขาดไม่ได้เลยนะคะ คือการดูแลรักษาอุปกรณ์นะคะ การเก็บอุปกรณ์ที่เราใช้นั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปสิ่งที่เข้าใจเป็นความรู้ร่วมกันอีกครั้งนะคะสำหรับความรู้ในวันนี้นะคะ เกี่ยวกับการที่ดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะคะ โลกและดวงจันทร์เนี่ยจะโคจรรอบดวงอาทิตย์นะคะ ดวงจันทร์ก็จะได้รับแสงจากดวงอาทิตย์ครึ่งดวงตลอดเวลานะคะ แล้วก็เมื่อดวงจันทร์โคจรรอบโลกนะคะ ก็จะหันส่วนสว่างมายังโลกต่างกันทำให้คนบนโลกนะคะ สังเกตเห็นส่วนสว่างของดวงจันทร์แตกต่างกันไปในแต่ละวัน เกิดเป็นปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนั่นเองค่ะ แล้วก็ปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรมนะคะ หรือว่า moon phase เนี่ยเกิดขึ้นจากการที่ดวงจันทร์โคจรนะคะ เปลี่ยนตำแหน่งไปรอบโลกทำให้เกิดภาพสะท้อนแสงจากดวงอาทิตย์นะคะ เกิดเป็นเสี้ยวมากน้อยตามตำแหน่งที่ดวงจันทร์อยู่ค่ะ เดี๋ยวเรามานำเสนอนะคะ แบบจำลองการเกิดข้างขึ้นข้างแรมนะคะ จากนั้นให้เราร่วมกันอภิปรายจุดเด่นนะคะ จุดที่ต้องแก้ไขของแต่ละแบบจำลอง เพื่อนำไปปรับปรุงแก้ไขให้ถูกต้องค่ะ เดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะคะ แบบจำลองการเกิดข้างขึ้นข้างแรมกันสักนิดหน่อย นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ถ้านักเรียนมีเทคนิคส่วนตัวนะคะ หรือมีข้อเพิ่มเติมมากกว่านี้ สามารถปรับใช้นะคะ เพื่อความสมบูรณ์แบบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้นักเรียนนำความเข้าใจนะคะ ไปอธิบายให้เพื่อนที่ยังไม่เข้าใจนะคะ เอ่อ เกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างลักษณะปรากฏของดวงจันทร์กับตำแหน่งของดวงจันทร์ในวงโคจรรอบโลกฟังกันนะคะ นักเรียนมาร่วมกันคัดเลือกผลงานที่ดีเด่นนะคะ จัดแสดงผ่านสื่อออนไลน์ หรือจัดแสดงผ่าน เฟซบุ๊ก กลุ่มสาระวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีก็ได้นะคะ เพื่อเผยแพร่ความรู้ให้กับเพื่อนนักเรียนชั้นอื่นๆ และใช้เป็นสื่อในการเรียนการสอนต่อไปค่ะ สุดท้ายนะคะ นักเรียนมาร่วมกันตรวจสอบนะคะ ว่าที่เราเรียนมาในวันนี้เนี่ย เอ่อ มีจุดเด่นจุดบกพร่องอะไรบ้างนะคะ มีความสงสัย มีความอยากรู้อยากเห็นในเรื่องใด ให้ระบุและประเมินมาได้เลยค่ะค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะ สำหรับเรื่องที่เรียนกันในวันนี้ นักเรียนได้ทราบถึงการเกิดของปรากฏการณ์ข้างขึ้นข้างแรม ว่าดวงจันทร์ของเราเนี่ยทำไมในแต่ละคืนถึงมีลักษณะที่เปลี่ยนแปลงไปใช่ไหมคะ นี่ก็เป็นปฏิสัมพันธ์นะคะ ระหว่างโลกดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ของเราในวันนี้เนาะ สำหรับเรื่องต่อไปนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเรื่องอะไร อย่าลืมติดตามรับชมกันเลยนะคะ